เริ่มแรกเลยนะคะพี่อ้อก็จะมีปัญหาที่ที่ฝ่าเท้าก่อน
ค่ะ
รอบรอบรอบฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหวเอ่อพอนั่นนะคะลามมาที่หัวเข่าแล้วก็จะไปที่หลังหลังแล้วก็มาจะมาบ่ากับคอตรงนี้นะคะ
อือฮึ เรียกได้ว่าปวดตั้งแต่เท้าเข่าแล้วก็บ่าคือทั้งร่างกายเลย เป็นมานานหรือยังคะ
ใช่ เออเป็นมาปีกว่าๆเกือบสองปี
อื
นะคะ
ม
ซึ่งแบบว่าพี่อ้อลองหลายอย่างแล้วทั้งกินยาก็แล้วแล้วก็เอ่อนวดนวดคลายเส้นกันแล้วมันก็ยังไม่หาย
ค่ะ อืม แล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนได้ยังไงคะ
อ๋อมีเพื่อนแนะนำค่ะเพื่อนเห็นว่าเราลองมาเยอะแล้วแล้วก็ไปนวดมาหลายที่แล้วก็ไม่หายสักทีก็เลยแนะนำว่ามาลองตัวดีบูนดูแล้วก็
อือฮึ ค่ะ อืม
อาจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไร
อา ค่ะแล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วประมาณกี่กล่องคะที่เห็น
ค่ะ
เอ่อ ผลลัพธ์ชัดเจนว่าอาการปวดลดลง
อ๋อค่ะก็เริ่มแรกเนี่ยก็ทานหนึ่งกล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละไอ้ที่ปวดฝ่าเท้ารอบๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไปนะคะแล้วก็พี่ว่าทานต่อเนื่องต่อเนื่องมาอีกสองกล่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
อาการที่ลามมาที่เข่าที่หลังที่คอเนี่ยโอเคอาการก็หายหมดเลยค่ะ
อือฮึ โอ้โฮ เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนน่ะค่ะ อ่า สัก สิบ คะแนนตอนนี้พี่ออสให้คะแนนดีบูนเท่าไรคะ
โอ้ให้เกินสิบเลยค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดเลยนะคะ